ไปค่ะ คนป่วยไม่ยอมอยู่บ้านเลย มาดูอาม่อคุณยายครับ ดูอาม่อคุณยาย นี่น้องปีใหม่ น้องปีใหม่ มีใครอีก โอ้ดูวัวประกรณ์ดูวัวประกรณ์เยอะเลย ปีใหม่ ปีใหม่ สวัสดีค่ะ ปีใหม่ไปไหนมาจ๊ะ จ๊ะเอ จ๊ะเอ ดู อากาศมาหนาปีใหม่เหรอ ไหน เอาระวังปีใหม่ไล่ชนนะ ดูสิดูปีใหม่สิสวยจังเลย สวยไหมปีใหม่สวยไหม <laughs> ระวังมันชนหนูนะ <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะ <laughs> หนาวไหม หนาวครับ ไปดูปีใหม่ โอ้ยปีใหม่สวยจังเลย ครับ ไหน จ๊ะ ว้ายกันมาทำอะไรครับ มาดูปีใหม่ครับ มาดูวัวคุณยาย นี่วัวคุณยายครับ ครับผม ดีน้องปีใหม่แล้ววัวป้าจอมวัวป้าจอมมีห้าหกตัว มีตัวเล็กด้วย ไปดูตัวเล็ก ไปดูตัวเล็ก ตัวเล็กไปไหนแล้ว ตัวเล็กไปไหนแล้ว นู่นนู่นตัวเล็กเดินไปแล้ว อย่าโยน โนโนโน ไม่เอาครับ ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวปีใหม่จะชนหนูนะ ไม่เอา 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 นะคะวัวเต็มเลย วัวเต็มทุ่งนาเลย สีน้ำตาลทั้งนั้นเลย อันนี้พันธุ์อะไรคะ อันนี้วัวสายพันธุ์อะไรนี่ บามัน <laughs>
เออ แม่
ครับ ดูดูอาม่อดูอาม่อ อาม่อสวยๆทั้งนั้นเลย ดูอาม่อนี่แม่คุณแม่พาดูอาม่อ อ่า ให้อาหารวัวแล้วครับ
ก็นั่งด้วยได้
<laughs> เอาไปดูอาม่อกินอาหารสิ
มาจับนี่ให้มันได้มันไม่ชนเร็วๆ
มันไม่มันไม่ชนไป ไปดู มันไม่ชนไปดูสิ
มาจับเร็วๆจับไม่กลัว
เข้าไปดูสิ
มาจับเร็วๆ
เห็นไหมมันไม่ชน
มาเร็วๆ
เข้าไป <laughs> กลัว กัดกลัว ไปเลยไปหาป้าจอมไปหาป้าจอม
เออมันเป็นแผลใส่โคข้าวเศร้าแล้วผม
มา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 กิน มากินอาหารเร็ว เอาวาง วางลงชี้ลูก
ยืนยืนมายืนให้มันเร็วมาหา
อ้าวไปแล้ว
ทำแรง
กลัวออกัสแล้ว มาหาแม่แล้ว
ตัวไหน
โอ้มาหาแม่มันแล้ว กลัวออกัสนะกลัวออกัส มันไม่เคยเห็นออกัสหรือเปล่า เออ ว่าไม่เคยเห็นออกัส โอ้วัวสวยมากเลย มาดูใกล้ๆกัน ดู ดูค่ะวัว คอเลย พันคอเลย มีพี่เลี้ยงวัวด้วยน้องหมา <laughs> ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องแฮกเกอร์(ณัชพรด้วยนะครับ บ๊ายบาย